ผักดีเลย เดี๋ยวจะไปแบ่งกันใส่ถ้วยหน่อย หมออ้ายยังบ่ลงมา
นั่ง
ท่านตื่นนอนบ่
จะตื่นหรือยัง
ลางานไปจักมัน
ลาดอกแต่เสียกันลาอยู่
ก็สิได้แล้วจังลานะ บ่ได้เอาพี่น้องเบิดดอก มีซุปเห็ดพี่น้องเนาะซุปเห็ดกับ ปุ้นพันกับปุ้นน้ำแจ่วกับปุ้น แต่พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดคลิปเปิดภาพออกมาแต่เช้า ลมห่วยๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะคือสิเบิดพ้นได้แล้วบัดนี้ เห็นแดดแต่เช้าเมื่อนี้เนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเวลาแปดโมงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าทางเฮาก็ ยังบ่ทันได้ลงพี่น้องเอ้ยเนาะถ้ารออัน มัดเข้าสักหน่อยเนาะให้แห้งสักหน่อยก่อน เก็บเกี่ยวกะเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ รอแต่ถ้าไปมัดบาดนี่สวยสักหน่อยคือสิพากันลงเนาะถ้า มันมั่ง น้ำหมอกก่อนเนาะฝนก็ไม่ได้ตกพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อคืนนี่ก็ไม่ได้ตกเมื่อวานนี่ อ่าไปปล่อยเนาะแต่ว่าตอนเช้านี่มีแดดแต่เช้า กับทักทายสบายดีกันเบิดสุขูสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาพบมาพ้อกันอีกอยู่ทางเฮือนทางซานของเฮาเอง มื้อนี้เนาะ มาสิกะเกียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กินข้าวกินน้ำจังค่อยลงพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางผักทางหญ้าเฮากับได้ มีแต่ไก่สะพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีอัน แนวขังแนวบังเพิ่นซ้ำเนาะ ไก่สะเบิดเลย เออ พี่แล้ว เอาพี่น้องเอ้ยเนาะไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเดี๋ยวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วจังพากัน กะเกียมลงมัดเข่าคือเก่าเนาะ อีกมื้อนี้คือสิแล้วดอกมื้อนี้เนาะ มาทางครัวเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาอันทางแม่น้องเชอเพิ่นซื้ออัน อะไรหยัง เฮ็ดบดเนาะ เฮ็ดบดมา ซุปก็สิพากันซุปก่อนจังคอยลงเพิ่นก็ยังไปส่งนักเรียนอยู่เนาะยังบ่ทันได้ มา ช่วยไปแหละ ต้มไว้แต่เช้าตำใส่กันเด้อพี่นะ มาให้แม่ลูกอ่อนเฮาซุปเนาะ เตรียมผักเตรียมหญ้าไว้ให้แต่เช้านะ ตำใส่มันก็มุนแล้ว เฮ็ดบดเอ่อ ว่ากะว่าอันกระเด้งก็บ่ได้แม่นกระเด้งว่าอะหยัง อ่อนก็บ่อ่อนปานใด เอาพอดี พอดีเฮิม <laughs> ใส่มะเขือพี่น้องเนาะต้มใส่มะเขือซุปใส่มะเขือ ตำใส่กันโลดมันจะมันก็มุนอยู่ดอกมันเป็นพี่จ้า ซุปกินตอนเช้าก่อนจังค่อยลง นี่หน่อไม้ต้มเอาเข้าไว้ตู้นี่นะเฮ้ยเด้อ ไม้ต้มพอตู้เอามาหลายมื้อเลยเนาะ สองสามมื้อเลย ใช้เครื่อง กะเกียมก่อนพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนจังค่อยลง มีแดดแต่เช้าอยู่ได้มื้อนี้ เนาะ ผักกระเต็มถ้วยนึง เบิดบ่อนพริกมันทางลุ่มนะใช่ไหม เอา เอาอ้ายได้จ้ะเออพริกนี้ได้นะ
จักมันบ่ตื่นบ่
ขัวว่าเด็กจัก ยังอยู่นะอ่ะ เอาไปอันกองบ่
บ่ กอง
บ่กอง
ยังมีน้ำ
น้ำได้ยันว่าน้ำบ่เนาะ
คุย เจียวเฮ็ด
แดดแน่พี่น้องแดดช่องมันครัวก็ได้ ตอนเช้าสิสิแดดช่อง จะเช้าแท้มาเลย ล้างผักนิดกัน นี่ก็ไปซื้อมาเอง ให้มากิน คุณเอาไปที่นี่ไปสั่งอะไรยัง
อืม
คุณนั่นแหละเวลา
ยังอยู่ นี่มันว่าบ่มีไผมากกว่านะ บ่มากกว่านี้ใช่ไหมคือบ่คิดอยากสิดอก
กินเฮ็ดไปสิ เฮ็ดไปกิน เฮ็ดบ่ บักลายติ ลายได้ลายคน มาทางนี้ กระปุ่นเอากระปุ่นเมื่อคืนนี่แหละทางอันเฮือนแม่น้องเตอร์เพิ่นเฮ็ดงานวันเกิดในเตอร์เพิ่น นะยังบ่ทันเบิดก็เลยเอามากินอีกตอนเช้า โอ้ยลมแท้ มันจะเช้าแท้ ตัวอยู่เป็นแซ่แท้ คนถ้าคนมี กบมีปลาเนาะผู้ใดเขากินกบกินปลา ถ้าเฮาก็กินอยู่ปลาแต่ว่าบ่ได้มีปลาใส่ ใส่มะเขือ พอแล้ว ยันมะพริกบุเดว มันเป็นน้ำ ลมแต่เช้าลมเย็นแต่เช้า เอาว่าทำไมต้ม
จอยแล้วไปใช่เลย
เราไปซักผ้าให้เพื่อนแม่ละเห็นแล้วหุบผ้าหุบเพเมื่อไร แล้วเข่าแล้วหุบเมื่อไร
เพื่อแล้วโลกอันนั้นแนมไปคือบ่เห็นจ้ะ
บอกยังบ่ทันได้ลงมันทันได้แห้ง เอาบ่ ทำไมต้มเลย
เอาเว้น
เอาติ
ก่อน
เอากับเอา
เว้นก่อน
สังเวชจะกิน
เว้นตามข้าวปุ้นตำซั่ว
ตำสั่วกับพุ่นมา
อืมตำเส้นไม้นะ
นี่คือห่านเพิ่นขายนี่ติ
เยอะ กินเองแบบต้องแบบสั้นเลย พอบ่
พอแล้ว
ยังอีกวันแปลกบ่
ปลาแดกใส่แล้วใส่น้ำต้มแล้ว
อะไร บ่อะไร
พอแล้วแต่เอาผักใส่แล้วก็
ผงน้ำปลาบ่ได้ใส่บ่
บอกว่าชิมมันก่อน นั่นมันเป็นยังไงวะ ใส่ปลาแดกแล้วใส่น้ำต้มเกลือ ใส่แล้วปลาแดกใส่แล้วใส่น้ำต้มนะ
เป็นเม็ดอยู่นะ
พริกนะ เดี๋ยวก็ เฮ็ดชุบแล้วแล้วก็ใส่ถ้วยใหญ่ไว้ แบ่ง เอากินมัน
สิบบ่
ซีไปได้ซีใส่ผักใส่หญ้าพอแหละ
จ้ะ
จาง จางก็ใส่น้ำปลา แล้วตำมันล่ะ เป็นยังไง
จักคือยังจางอยู่
เอ้า จางด้วยแท้ จางไงเด้
ใส่ว่าปลาแดก บ่อะไรบ่
ใส่ข้างในก็ได้ เนี่ยกด ตัวนี้ เป็นว่า จุกมื้อนั้นแม่น้องเชื่อเราบอกว่า อยากไปทางเข้มในเด้อป้าแล้ว เห็นว่าละติ
ว่าแล้วสิ
ไปแล้วน้ำปลาใส่ปลาแดก เอาใส่ผักหลายๆแล้วล่ะน้ำมันใส่ผักหลายๆแม่น้องเชื่อเป็นชื่อ อันเห็ดบดเป็นยังไงเนาะมาสุป ไปตลาดวานนี่ ใส่นี้แบบนี้แล้วเอากัด จังตักเอา แบ่งเอา ชิมเบิ่งอีกรอบหนึ่งติ
ก็ได้แหละ ก็ได้
จะไหนมันสีนั่นเรื่อยวะ
จางอยู่เลยเดี๋ยวเข้มมาเลยแล้วบัด เพราะว่า
ละ เอาละ ตักกินเลย เราจะไปแบ่งกันใส่ถ้วยหน่อย หมออายยังบ่ลงมา
ยังอยู่
อืมทันตื่นนอนบ่
จะตื่นหรือยัง
ลางานไปจักมัน
ลาดอกใกล้สิได้แล้วยังลาอยู่
ใกล้สิได้แล้วจังลานะ โอ้เต็มถ้วยบักไง
สิได้เอาบัดลาหมู่ บ่ให้เพื่อนแบ่งนะ
อ้าวเราก็บอกอยู่ว่าเห็ดที่เห็ดมานี่ขอสี่ศอกหนึ่งแล้ว บ่ได้บ่ล่ะ <laughs> ทำเมื่อยแล้วก็ยังบ่บ่เคยเฮ็ดเวียกเนาะเคยเฮ็ดเวียก แบบนี้ปานใดเฮ็ดแต่เราก็ยังน้อยๆพุ่นแหละ ใหญ่มากไปหาเงินหาคำเลย ข้าวปานนี้ได้ลูกได้เมียก็ได้ลูกได้เมียก็อยู่ทางอื่น
ไงมาแล้วก็บวชสิดอก
ใหญ่มาแล้วก็บวชบวชก็ไปอยู่ฝั่งไทยผัว
ถ้าบวชแล้วก็ไปอยู่ฝั่งไทยเนาะไปอยู่สารคาม
ถึงเติบได้เราไปพุ่นกะ
ถึงแล้ว
ไปไปทางพุ่นไปแบ่งไว้ เราจะมาไว้ทางนี้
ว้าว
ถ้วยบักไงติ มาหุงเด้หุงชุก
อืมใส่นี่บ่
นี่เอามาไปไปเอาตักใส่หั่นก่อนเอาแบ่งกินก่อน แล้วจัง อืม ก็ได้กินเบิดละ มีซุปเห็ดพี่น้องเนาะซุปเห็ดกับ ปุ้นพันกับปุ้นน้ำแจ่วกับปุ้นเมื่อคืนนี่ ของกินเมื่อคืนนี่อันนี้กินตอนเช้าไปไปเรียบร้อยบ่ให้มาหุงได้จ้ะ นี่เวงไว้ให้ทาง เอาแม่น้องเชื่อเนาะเพิ่นมาเอาเอาบ่เนี่ยอันนี้ปิ้งนี่
อยู่ไส
เอาจุกเด้อยู่พุ่นนะห่านทางเก่าพุ่น
อยู่ไส จุกมันกินแล้ว
ห่านทางเฮาเคยกินพุ่นแล้วยังไม่ได้ไปทางนั้นแต่โดนเลย ใช้ติบข้าวฮะ ไปไปพุ่นแล้วไปพุ่น ไปไปกินข้าวกินน้ำไปติบข้าวก่อนไปยัดส่งติบ เอามาพี่ได้ละ มาพี่เด้อไม่ได้มาทางนี้แต่โดนๆแต่เกี่ยวข้าวพู พี่ <laughs> หากันอยู่ ทางพี่ แม่เพิ่นไปหาทางนั้น ดูกันมาทางนี้ อ่ะแม่เจ้าหายทางนั้นเลยล่ะ <laughs> ตื่นมาก็อุ้มกันด้วยได้อะไรนะอ่ะทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน จ้า
จ้าสบายดี
สบายดีจ้ะมากินข้าวน้ำกันได้อป้าลุงเอ้ยอยากกินข้าวน้ำอินเตอร์น้อยเด้อตื่นมากะมาแล้วได้พี่น้องเอ้ยกระเบยครีมเพิ่นนะติดติด ไผ่อุ้มกระบ่ให้อุ้ม พักให้น้องว่า มันจะอยู่น้ำเอ้ยครีมแล้วก็ได้อยู่จนถ้าแม่ขึ้นมาพุ่นแหละกินข้าวตอนกินข้าวตอนเช้าแล้ว ลงไป ตอนเที่ยงขึ้นมาถ้าพุ่นแหละหาโมงแรงหมดจำได้ว่าอย่าเฮ็ดดุ
จ้า
หาโมงแรงจัง ขึ้นมาพ่อกันอีก ไปอยู่น้ำป้าปะ ไปอยู่น้ำป้าปะ
ฮะจับหรือบ่
<laughs> อยากจำ ยังสะยังถ้าได้จำซ้ำสะใส่พอได้ลูก ใส่พอฮะน่ะ
พ่อกินข้าว
มามามา หมออ้ายคือบ่โทรแล้วอย่าละติ แต่สิว่าโทรได้ตามไปนั่นน่ะ
มามาลูกมาแม่
ชอบแหลกกันต้อยอยู่
มาแม่มาแม่ถือไว้แม่กินน้อย ไว้ดูไว้ ไว้ อยากกินยัง กินนี่บ่ ให้พ่อเด้อ หนาวเนาะ
หนาวใส่เสื้อแขนยาวให้แน่หนาว
หนาวหนาวหนาว
ทางนี้ยังบ่เห็นมาจะไปทางใด
นี
ยาแล้วอ่ะ
่ มาพอพอ
มา มา
พอพอ
มามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันกินข้าวตอนเช้า นี่ข้าวแล้วจังลง
บัว นั่งลงเลยลูกนั่งลงนะแม่
ไปใส่ เอ้ยไปเมียดแล้ว เอาเอา กินกิน
มาเด้อมาเด้อกินข้าวพี่น้องเลยมานะสมัยนี้ค่ะ นี่แม่เอิ้นปลาลุงเลยเอิ้นปลาลุงมา
เอาเอากินข้าวกินข้าว เอิ้นแน่เอิ้นแน่ เอิ้นแน่
ปลาลุงเลย
เอิ้นแน่แม่เอิ้นกินข้าวแน่แม่
แล้วปลาลุงกินข้าวเด้อ
อ่ะมาสะพี่น้องเอ้ยกินข้าวเนาะกินข้าวก่อนเดี๋ยวต่อคลิปอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่เฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> เวลากินแล้วก็ โจะคลิปเนาะจูเนาะ อาจุก
หมอ
อาจุกไงให้กินแน่ให้ปลาดุงกินแน่
เย็นด้วย
ผู้ใดจับมันหงนะกินแม่มันหงนะมันทายสะดวกนะ
เอาไปเจ็บ อย่าบีบหมอ
มาลองมา ตัดภาพมาทางนี้ หลังจากกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยพี่น้องเลยนี่แม่เจอเพิ่นก็ว่าบอกกินเนาะไปกินกลางเว้น เก็บไว้ก่อนพี่น้องเลยเอาไว้ตู้ก่อน ต้มหมูหวานเนาะยันว่ามันบูดเอาไว้ตู้ก่อน ลมมานี่พี่น้องเอ้ย <coughs> คือสิเบิดผลนะบ่ในใดเนาะ ให้เบิดผลแน่พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็เนาะไป อ่าให้หน้ากับ รถค่าพี่น้องเอ้ยยังเป็นตุ่มอยู่เนาะทางหน้าเพิ่น ยังเป็นตุ่มที่ว่าลง พรเข่าเฮานะพี่น้องเอ้ย ว่าสิลงไปปั่นเข่าเฮาเนาะกับบ่มีรถแน่กับอันทางก็ยังบ่ทันแห้ง จักสิลงได้หรือบ่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสิมามื้ออื่นมื้ออื่นสองมื้อแหละเนาะ เพิ่นก็เว้าไปงั้นแหละ เพื่อความสบายใจของเฮา พอตู้พี่น้องเอ้ยเนาะพอตู้เอามากับอ่า หอยเนาะเมื่อวาน เมื่อวานนี่ต้มหอยของพอตู้เอามามานี่ ไม่ต้มต้มไว้ จำเจียว ประตูเพิ่นก็ตีเขาให้เพิ่นพี่น้องเนาะได้หาก็ได้อยู่สามกระสอบเพิ่นเขาให้เพิ่น เพิ่นตีเอาเนาะเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ได้เฮ็ดลายปานใดเนาะก็คือ ได้ประมาณ เท่าใดได้เนาะหาก็ได้สามเพิ่นน่ะสี่หาศอกขึ้นไปได้อยู่ดอก เขาให้เขาเทียนเอา น้ำนองน้ำมาแหละพี่น้องทางบ่าวจันเพิ่นเอามา มาแล้วก็ให้ประตูเฮ็ดอ่ะ เฮ็ดเขาให้ บ่ทันแล้วเพิ่นก็ได้ได้เอาแนวกินมาส่งให้ ได้หน่อไม้แน่กับหอยแน่เนาะเพิ่นงุมเอาน้ำ น้องเพิ่นนั่นแหละอ่ะไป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 พี่น้องเอ้ย ทางทุ่งไร่ทุ่งนาทางนี้ก็เป็นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไวขนาดได้พี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นสิใส่เครื่องตัก จักตัดอ่ะ ผู้บางคนก็จ้างแน่เนาะ เป็นเบิดได้พี่น้องเอ้ยข้าวเดียวเนาะใช้เวลาบ่เฮิง เป็นเบิดเลย ทางเฮาก็เกี่ยวแล้วแล้วเนาะยังแต่ คนเนาะแล้วก็ปั้น คนอีกมื้อนี้ คนอีกมื้อนี้คือสีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสักหน่อยจังพากันลงคน กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยนะจังเตรียมโตลงบาดนี้ ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันอีกคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็อยู่ทั้งเฮือนทั้งซ่านเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปหน้าก็ คือสิลงท้องไห้ท้องหน้าอีกพุ่นแหละเนาะเฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ยถ้าแล้วถ้าทั่วพุ่นแหละเนาะ กำลังใจคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะป้าลุงก็ลงไปตามโอ้ยว่าเนาะ เมื่อยแล้วว่าพาแต่ลงทงไห้ทงหน้าพุ่นน่ะอดเอาอีกสักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เกินอีกจักมือจักซองดอกเนาะสิพาพี่พาน้องแล้วดอกบัดนี้เนาะ เอาเอาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อเนาะคลิปนี้ก็สบายดีสบายดี